ภาพวาด Thangka ภาพวาดจิตวิญญาณของชาวพุทธทิเบตสำหรับผืนนี้ก็ต้องบอกว่ามีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ชมกันก่อนที่เราจะเตรียมแพ็คส่งมอบไปให้กับลูกค้านะคะ ก็ต้องบอกว่ามีความ special อยู่ด้วยนะคะสำหรับภาพนี้เนื่องจากว่าเป็นภาพที่วาดโดยลามะนะคะ นี่ลามะโดนัมดงนะคะ โดนัมดง เดี๋ยวเรามาเปิดยลโฉมกันสำหรับภาพนี้ขนาดไซส์อยู่ที่ขนาดไซส์รวมกรอบผ้าแล้วนะคะ อยู่ที่ 100คูณ72เซนติเมตรก็เหมาะมากนะคะ ในการนำไปวางไว้ติดผนังนะคะ ตามสถานที่นะคะต่างๆ ก็ถือว่าเป็นแบบ center ได้เลยนะสำหรับภาพนี้ นี่ เปิดให้ยลโฉมกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมกันนะคะ นี่ ว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรก็ต้องบอกว่าภาพนี้ต้องเป็นภาพสากลมากๆนะคะ เป็นภาพที่ว่าควรค่าแก่การสะสมจริงๆเลยนะคะ นี่ให้ชมตอนที่ทำรูดม่านด้านบนนะคะ และตรงนี้ก็จะผูกให้เป็นเชือกสำหรับไว้ห้อยนะคะ ถูกออกแบบมาเรียกว่าเป็นอรรถประโยชน์ของการใช้งานจริงๆปึ๊บ และภาพนี้ก็คือภาพมันดาร่ากาลจักรานะคะ หรือว่าเป็นผังมันดาร่า นี่คือเป็นภาพ painting ก็คือภาพวาดนะคะ วาดใช้เวลา 6 ปี ถ้ารวมนะตอนนี้น่าจะ 6-7 ปีแล้วค่ะสำหรับผืนนี้ เดี๋ยวเราจะให้ชมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นผังมันดาล่านะคะ หรือว่าเป็นพิมพ์เขียว ต้องบอกว่าเป็น symbolic ที่มีสัญลักษณ์ที่สามารถอธิบายอรรถธรรมความหมายที่ลึกซึ้งในเรื่องของคำสอน ต้องบอกว่าในสมัยก่อนชุดคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ถ้ามีความระดับลึกมากก็มีความลึกซึ้งมากนะคะ ยากที่จะถ่ายทอด การถ่ายทอดเป็นแบบเหมือนถ่ายทอดแบบเหมือนที่เราเข้าใจคือมุขปาฐะ ดังนั้นการถ่ายทอดที่จะไม่ให้ผิดเพี้ยนนอกจากมุขปาฐะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำสัญลักษณ์การวาดรูปลงไป ให้สัญลักษณ์เล่าเรื่องราวนะคะ บวกกับผนวกกับครูก็ถ่ายทอดตาม symbolic ต่างๆ ซึ่งสำหรับภาพนี้นะคะก็จะถูกบรรยายในการถ่ายทอดในเรื่องของข้อธรรมต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องของทิศทั้ง4นะคะ เรื่องของประตู4ทิศ พรหมวิหาร4 เรื่องของสุญญตานะคะ เรื่องของข้อธรรมนะคะที่มีความลึกซึ้ง โดยเฉพาะถ้าพูดถึงเรื่องของกาลจักรกาภวจักรอะไรต่างๆ ที่ กล่าวถึงคำสอนยุคที่สูงสุดเลยนะคะ เป็นคำสอนเรื่องของปฏิจจสมุปบาท เรื่องของ 12 ข้อนะคะ อนุโลมปฏิโลมต่างๆ ซึ่งอันนั้นก็จะมีสัญลักษณ์ symbolic ที่อธิบายความหมายได้แบบดีมากๆนะคะ Thangka เป็นภาพวาดทางจิตวิญญาณที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยยุคแรกเริ่มเลยนะคะ เป็นการนำชุดคำสอนมาถ่ายทอดผ่านเรื่องราวบนผ้านะคะ การวาดการขีดเส้นเสียงเส้น ขีดเส้นสายต่างๆ นี่ก็มีความหมายในเรื่องของการเรียนรู้ธรรม ครูถ่ายทอดให้กับศิษย์นะคะ ในเรื่องของทั้งการฝึกฝนการทำผ้ากว่าจะได้ออกมานะคะ ก็ต้องมีกระบวนการย้อมผ้าทำผ้าฝ้าย ทาแป้งมันลงสีนะคะ หรือแม้กระทั่งกระบวนการการคัดสรรสีในสมัยก่อนนี่สีต้องมาจากฝนจากธรรมชาติเลยนะคะ เป็นแร่ธรรมชาติ เป็น turquoise เป็นปะการัง เป็นอัญมณีอะไรต่างๆ แล้วนำมาผงทำมาบดให้เป็นผง แล้วก็นำมาลงสีนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีการถ่ายทอดในลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ รูปแบบก็จะกลายเป็นแบบเชิงพัฒนาขึ้นมานะคะ ถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆ สืบทอดจนมาเป็นการเผยแผ่ที่เป็นสากลเป็นแมสมากขึ้น ก็ทำให้หลายท่านได้จับต้องสินค้าในทางจิตวิญญาณได้ง่ายนะคะ นอกจากลามะแล้วลามะก็มีการสอนเป็นคลาสสอนอบรมให้บุคคลทั่วไป บุคคลทั่วไปก็สามารถนำมาฝึกฝนแล้วก็สร้างเป็นอาชีพได้อีกมากมายเลยนะคะสำหรับผืนนี้ก็ต้องบอกว่าเรามี 3 ผืนที่เรานำเข้ามานี่ที่วาดโดยลามะนะคะ นี่ค่ะ ภาพสำหรับหลายท่านบอกว่าถ้าอยากมี Thangka นะคะของพุทธิเบศเนี่ยควรเริ่มต้นจากภาพไหนดี ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นจากภาพมันดาลาได้เลยนะคะ เพราะว่ามันดาลานี่เป็นสัญลักษณ์ที่แทนความหมายที่ดีมากในเรื่องของอรรถธรรม แล้วก็เรื่องของสัญลักษณ์ที่ในการทำพิธีหรือความเป็นมงคลฮวงจุ้ยต่างๆ นี่ทุกอย่างความหมายเขาดีมากๆเลยนะคะ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งได้เลยนะคะสำหรับภาพนี้ก็มีลงด้วยน้ำทองด้วยนะโอเค เดี๋ยวให้ดูภาพเต็มๆก่อนนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่เราได้เรียกว่าคัดสรรมาแล้ว แล้วก็ไปใส่ภาพโดยกรอบ Thangka ใส่กรอบผ้ามานะคะ แล้วก็ขนมาด้วยตนเองเลย นี่ให้ชมปุ๊บ นี่ค่ะ นี่โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมแพ็คไปนะคะ นี่ภาพเต็มๆออกมาสวยงามเลยนะ เห็นจากของจริงเราจะบอกว่าสวยงามประณีตจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็เราก็จะเก็บผ้านะคะคลุมกลับไปเหมือนเดิม เพื่อจะเตรียมแพ็คส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ภาพ Thangka นะคะ หลายๆภาพเลยนะคะ เขาบอกว่าสีหรือกรรมวิธีในการทำในการใช้งานเนี่ยสามารถเก็บได้อายุเป็นหลักเกือบ100 ปีเลยนะคะ เพราะว่าทั้งกระบวนการผลิตทั้งสีหรือว่าวิธีการต่างๆทำให้ผ้าเนี่ยของ Thangka เนี่ยสามารถเก็บได้มากอายุแบบเกือบ100 ปีเลยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของแสงแดดด้วยนะคะ ตอนแขวนหรือว่าตอนอยู่ในที่ที่มันไม่ร้อนเกินไปนะคะ นี่เลย อย่างของเราก็มีแบบเก็บไว้อยู่บนแกลเลอรี่อยู่เหมือนกัน ก็ได้มีหลายผืนก็เก็บไว้ได้แบบยังคงมีความฉ่ำของสีอยู่นะคะ สวยงามอยู่ นี่ค่ะ นี่เป็นอะไรที่มีเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆ เพราะเป็นชอบงานศิลปะ โดยเฉพาะงานวาดนะคะ จะมีมนต์เสน่ห์ มีคุณค่าในตัวของเขาเองเลยนะคะ นี่นะคะถ้าสำหรับเก็บนะคะ อันนี้นอกจากจะเป็นที่แขวนแล้วเราก็สามารถปลดออกมาเพื่อที่จะเอามาไว้รัดมุมสองข้างเพื่อสามารถนำมาม้วนเก็บได้นะคะ นี่ค่ะ และนี่เลยเราก็จะใส่ cover คลุมนี่ไม่ได้เลยนะคะสำหรับสตูป้าแล้วต้องมีอะไรที่ปกป้องให้นะคะ นี่เลย นี่เราก็สั่งมาโดยเฉพาะเลย เอาไว้สำหรับลูกค้าที่สั่ง Thangka กับเรานะคะ ก็จะมีเป็นนี่เก๋กูด <laughs> ยังไม่พอนะคะ ยังมีกิมมิกอีกก็คือ ใส่เชือกสักหน่อยนะคะ ก็เหมาะมากนะคะ ในการเคลื่อนย้ายหรือว่าจะนำไปมอบเป็นของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ถือว่าพร้อมนำมอบให้เลยค่ะ นี่คุณค่าแด่การถวายบูชา อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมแพ็คใส่แรปใส่อะไรเรียบร้อยนะคะ เตรียมแพ็คแล้วส่งมอบไปให้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ยังมีว่างอีก2พื้นนะคะ เป็นแบบรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ วาดโดยท่านลามะโดมังนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ